สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Infinity Book อีกครั้งหนึ่งนะคะในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านยังอยู่กับ podcaster นุ่มหมีเจ้าเก่ารายเดือนมาจ้ะแล้วก็ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะอยากจะพาทุกท่านกลับไปสู่ประเทศกัมพูชากันอีกสักครั้งกับหนังสือประเภท non-fiction ที่เอาจริงๆนะอ่านแล้วก็โอ้โหประหนึ่ง fiction แต่ว่า สิ่งที่น่าเสียใจก็คือมันคือเรื่องราวแห่งความเป็นจริงนะคะกับหนังสือที่มีชื่อว่า หนีไฟนรก เขียนโดยนะคะคุณโนริโอชิมามุระ จากคำบอกเล่าของเจียกิมลัง แปลโดยคุณผุสดีนาวาวิจิตรต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้นะคะเป็น เรื่องราวหน้าปกเขาเขียนไว้เลยเรื่องราวสืบเนื่องเกี่ยวพันกับ4ปีนรกในเขมร เดี๋ยวเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ขอมาดูที่ปกหลังนิดหนึ่ง แต่ไม่ว่าชีวิตของคนทั้งสองจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงสักเพียงใดก็ตาม ท้ายที่สุดก็ต้องเผชิญเคราะห์กรรมเหมือนกัน นั่นคือความโหดร้ายที่ยากจะบรรยาย หลายปีที่ผ่านมาคนหนุ่มสาวในเมืองไทยส่วนใหญ่ อาจจะสนุกสนานเพลิดเพลินอยู่กับความสุขจากการได้สัมผัสแสงสี ความรื่นเริงบันเทิงจากสถานเริงรมย์ต่างๆจนบางคนไม่เคยรู้ข่าวแม้แต่น้อยว่าเกิดอะไรขึ้นที่ข้างบ้าน ไม่สนใจจะรับฟังข่าวใดๆนอกบ้านแม้ที่อยู่ใกล้ตัว เป็นระยะเวลาเดียวกันกับที่ชาวเขมรต้องดิ้นรนอย่างสุดชีวิต มิใช่เพื่อความสุขสบายแต่เพียงเพื่อให้มีชีวิตรอดไปวันหนึ่งวันหนึ่งเท่านั้น ต้องบอกว่านี่เป็นชะตากรรมที่เกิดขึ้นแก่ชาวกัมพูชานับเป็นบทเรียนราคาแพงเกินกว่าที่พวกเขา จะซื้อกลับคืนด้วยสิ่งใด แต่สำหรับคนไทยทุกคนนะคะนั่นคือคำเตือน อันนี้ต้องบอกว่า ทำไมถึงเป็นเรื่องราวที่สืบต่อจาก4ปีนรกในเขมรนะคะต้องบอกว่าเรื่องราวของ4ปีนรกในเขมรเนี่ย เขียนบันทึกนะคะต้องเรียกได้ว่าลักลอบบันทึกโดยคนญี่ปุ่นเนาะ เมื่อเธอเองเนี่ยได้ออกจากกัมพูชานะก็เรียกได้ว่าเป็น4ปีนรกในเขมรจริงๆนะเมื่อเธอออกไปปุ๊บนะคะ ก็มีหญิงคนหนึ่งได้ตามหาเธอ ต้องการที่จะไปอยู่กับเธอเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนะว่าง่ายๆนะคะคนสองคนนี้พบกัน แค่เพียงสำหรับเรานะเพียงเสี้ยวหนึ่งของชีวิตเท่านั้นเอง แต่อย่าลืมว่าความทุกข์ของคนเราเนี่ยเมื่อพูดถึงเวลาเนี่ยมันเป็นระยะเวลาที่ ยาวนานเนาะความทุกข์ ดังนั้นการพบกันแม้จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะแล้วก็ให้คำสัญญาคำมั่นต่อกันก็คือว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงญี่ปุ่นท่านนั้นเนี่ยได้ขอเจียกิมลังเนี่ยไปเป็นลูกสาวนะคะจริงๆพ่อของเธอเนี่ย มีลูกเป็นจำนวนมากเนาะแล้วก็ในจำนวนมากที่ว่านั้นเนี่ย เราจะรอดกันไปทุกคนหรือเปล่าก็ไม่มีใครรู้ นาทีเป็นนาทีตายก็เลยตัดสินใจยกลูกสาวให้ไปเป็นลูกบุญธรรม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่สามารถที่จะเดินทางไปกับแม่บุญธรรมได้นะพูดกันตามตรง มันก็เลยเป็นเรื่องราวแห่งการผจญภัยว่ากว่าที่เจียกิมลังเนี่ยจะได้กลายเป็นบุตรบุญธรรมอย่างสมบูรณ์แบบ และได้มีชีวิตของเธอเนี่ยในประเทศญี่ปุ่น ต้องผ่านอะไรมาบ้างนะหนังสือเล่มนี้ก็จะมาเล่าสู่กันฟัง ต้องบอกว่าในมือที่มีอยู่เนี่ย มันค่อนข้างที่จะเก่ามากเลยสนนราคาเต็มๆเนี่ยของหนังสือเล่มนี้เนี่ยในเวอร์ชั่นแบบ เก่ามากเนี่ยนะคะก็กลมๆอยู่ที่ประมาณ200หน้าแต่เชื่อไหมทุกท่านราคาถูกมากซึ่งเราไม่แน่ใจว่าแบบ พูดตามตรงนะเฮ้ยสำนักพิมพ์ผีเสื้อแบบอยู่ได้ยังไงกับราคานี้นะคะนั่นก็คือราคาอยู่ที่87บาทแต่ก็ต้องบอกว่า อันนี้จะเป็นเรื่องราวของสภาวะเงินเฟ้อ เขาตีพิมพ์ในช่วงนี้พอดีเลยมิถุนายน พุทธศักราช 2540 นี่คือเวอร์ชั่นที่อยู่ในมือนะคะ จัดเป็นการตีพิมพ์ครั้งที่3และแต่พิมพ์ครั้งแรกนี่ไม่ใช่กับสำนักพิมพ์ผีเสื้อนะพิมพ์กับสำนักพิมพ์กรัดนะคะในปีพุทธศักราช 2528 ซึ่งต้องบอกว่าแม้กระทั่งเดียนนะก็ยังไม่เกิดนะ แล้วก็มาพิมพ์อีกครั้งหนึ่งก็เว้นระยะไว้นานเลยนะโดยสำนักพิมพ์ผีเสื้อในปี 2537 และก็ครั้งที่3ที่อยู่ในมือเรานี่นะคะก็เวอร์ชั่นนี้ก็ 2540 นะคะ ซึ่งเราบอกว่าตอนที่เรา อ่านนะคะ4ปีนรกในเขมรก็ได้ทำการรีวิวไปแล้วเนาะ พอมาดูหนังสือเล่มนี้ซึ่งเป็นภาคต่อก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะก็คือว่า จัดการหยิบยืมจากห้องสมุดมาโดยทันทีนะคะ เรื่องราวมันเริ่มขึ้นจากการ ลาจาก ต้องบอกว่าเจียกิมลังเนี่ยณช่วงเวลาที่เธอจะ เดินทางผจญภัยครั้งใหญ่เพื่อที่จะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เธออายุเพียง23ปีเท่านั้นเองทุกท่าน และจะกำลังจะได้เป็นลูกบุญธรรมซึ่งโอเคมันจะมีความซับซ้อนนิดนึงว่าเป็นลูกบุญธรรมในขณะที่อายุเราแบบเหมือนกับเลยวัยที่ยังเป็นเยาวชนอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งมันก็อาจจะมีปัญหาอะไรในตอนหลังก็เดี๋ยวเก็บไว้ค่อยให้ท่านผู้ฟังไปอ่านในหนังสือต่อเนาะ23 ปีเนี่ยตอนนั้นท่านกำลังทำอะไรอยู่นะฮะเดียนตอบได้เพราะอายุ23เนี่ยกำลัง มีชีวิตที่แบบค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะก็คือกำลังเรียนหนังสือนะคะหรือกำลังจะหาทางไปเรียนต่อปริญญาโทนะในช่วงประมาณเนี้ย ซึ่งก็ต้องบอกว่าเราก็มีชีวิตปกติทั่วไปแต่เจียกิมลังกำลังหนีภัยสงคราม ซึ่ง ในขณะนั้นเองเนี่ยหลายคน ได้สูญเสียนะคะสมาชิกในครอบครัวแต่เชื่อหรือไม่ว่า บ้านของเจียกิมลังต้องบอกชมเลยนะ พ่อของเธอเนี่ยเป็นคนแบบเก่งมากนะคะแหมอยากจะใช้คำไม่สุภาพว่าโคตรเก่ง ในขณะที่สงครามเนี่ยกำลังดำเนินไปเนี่ย แต่คุณพ่อของเธอสามารถ เหมือนกับมีเงินมีทองอ่ะไม่ว่าโลกมันจะลำบากขนาดไหนนะ สามารถหาสร้างรายได้จากความลำบากของตัวเองก็ลำบากนะสามารถสร้างรายได้ มีการซ่อนทองนะทำให้ ส่วนหนึ่งอ่ะก็คือส่งลูกๆให้มีชีวิตที่สบายขึ้นแล้วก็ต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้นะคะ มันเขียนแล้วก็ทำให้เห็นถึงพูดแล้วก็ฟังแล้วแย่นะธาตุแท้ของคนไทยบางคนที่อาศัยช่วงเวลาจังหวะที่คนอื่นเขาเดือดร้อนเนี่ย ในการแสวงหาผลประโยชน์นะจ๊ะเพราะฉะนั้นอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วก็ค่อนข้างน่าชานิดนึงเพราะว่าเขาพูดถึงคนไทย อย่างชัดเจนนะคะ แสวงหาประโยชน์ยังไงต้องบอกงี้ว่า พอคนเขมรเนี่ยคนกัมพูชาเนี่ยหนีข้ามพรมแดนมาอะไรแบบนี้เนาะ พอมาอยู่ที่ชายแดนไทยเนี่ยนะคะกลายเป็นว่าซื้อของราคาแพงมาก สมมติก๋วยเตี๋ยวชาม70 บาทอะไรเงี้ยคุณต้องนึกภาพนะว่านี่ไม่ใช่ปีพุทธศักราช 2568 หรืออะไรแบบนี้นะคะ เรื่องเหตุการณ์เนี่ยมันย้อนไปแบบก่อนที่หลายๆคนจะเกิดอีกนะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่ามันเป็นการหากินกับความยากลำบากของคนได้อย่างชัดเจน แล้วก็มีการพูดถึง <laughs> อันนี้ก็แอบเศร้านิดนึงนะ พูดถึงเรื่องของการที่เราเองเนี่ยเมื่อเขาหนีย้ายมาอยู่ในแผ่นดินประเทศไทยเนี่ยนะ มีการผลักดันผู้ที่หนีภัยสงครามกลับไปยังกัมพูชาอีกนะคะซึ่งทำให้เขาเนี่ยต้องไปเผชิญกับความยากลำบากแล้วก็มันมีกับระเบิดอะไรซ่อนอยู่เต็มไปหมดอันนี้คือหลายคนอาจจะแบบไม่เห็นด้วยกับเรานะแต่เรามีความรู้สึกว่า คนเราเนี่ยมันเลือกไม่ได้จริงทุกท่านว่าไหมเราเกิดได้เราก็ไม่อยากเกิดในประเทศที่กำลังมีสงครามนะเราอยากจะไปเกิดประเทศที่เอาพูดตรงๆเลยนะประเทศที่พัฒนาแล้วเราอยากที่จะเป็นอย่างน้อยๆก็ต้องเป็นชนชั้นกลางมีการศึกษา อาจจะมีความเขาเรียกว่าอะไรเดือดร้อนทั่วไปในชีวิตนะปวดท้องมั่งเรียนหนังสือกลัวสอบตก แต่สุดท้ายเรามีการศึกษาแล้วเราก็สามารถที่จะมีเขาเรียกว่าสภาวะแห่ง การแข่งขัน ในรูปแบบของชนชั้นกลางทั่วไปนะเก็บสะสมเงินทอง เกษียณมีสุขนะคะหวังว่าจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ เจียกิมลังทำอะไรไม่ได้เลยนะ แล้วก็ต้องบอกว่าการที่แบบอุตส่าห์สมมติเราหนีไปได้แล้วเนี่ยนะคะ กลับผลักไสเขากลับไปยังประเทศที่เราหนีมาเนี่ยมันเท่ากับเหมือนพาเราไปลงนรกทั้งเป็นเลยนะในแง่หนึ่งเอาล่ะโอเค ในขณะที่เจียกิมลังเนี่ยกำลังจะเดินทางออกไปนะคะ เขาก็เล่าถึงสภาพบ้านที่เธออยู่ณขณะนั้น บ้านที่แท้จริงนะขนาดนั้นเนี่ยเป็นห้องเก็บของนะแล้วก็ใช้เป็นครัว ห้องนี้กว้างแบบน้อยมาก4 เมตรนะคะยาว5 เมตร คนที่รู้จักนะคุณพ่อของเธอเนี่ยถูกเรียกว่าครูเรียงนะแต่ว่ามีความจริงๆถ้าเป็นครูนี่เขาฆ่าตายหมดนะแต่ว่าอาจจะเป็นเหมือนกับเป็นชื่อที่เรียกเพื่อให้ความเคารพนะคะ ตอนกลางวันเนี่ยบ้านที่เธออยู่เนี่ยณพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยห้องนั้นใช้เป็นที่หุงหาอาหารเป็นที่ทานข้าว พอกลางคืนปุ๊บเขาก็เอาก้อนอิฐเนี่ยนะที่ว่าทำการก่อเป็นเตาไฟออกแล้วก็ให้ครอบครัวของคุณครูเรียงซึ่งมีด้วยกันทั้งสิ้นนะจ๊ะ12 คนใช้เป็นที่นอน กิมลังเนี่ยมีพี่น้องรวมกัน10 คนนะคะโหบ้านนี้ผู้หญิงเยอะมากเป็นผู้หญิง8 คนเด็กผู้ชาย2 คนณช่วงเวลาที่กิมลังตัดสินใจหนีออกมานะคะก็ จะหนีไปประเทศไทยนี่แหละ กิมลังก็เข้าไปกอดลาคุณพ่อนะในขณะที่พ่อเนี่ยก็ป่วยหนักเลยนะเป็นไข้จับสั่นอยู่ เขาบอกว่าคนในครอบครัวของกิมลังเองเนี่ยอยากที่จะหนีออก จากประเทศกัมพูชาเท่านั้นแหละนะคะแต่ว่า เมื่อรู้ว่ากิมลังเนี่ยจะต้องไปญี่ปุ่นในฐานะที่แม่ว่าที่นะคะก็คือเป็นลูกบุญธรรมนะของ คุณผู้หญิงที่จากหนังสือ4ปีนรกในเขมร ซึ่งการเดินทางครั้งนี้ต้องเป็นการเดินทางไปลำพังคนเดียว การข้ามไปฝั่งไทยที่อันตรายยิ่งนักนะคะ พ่อเองก็มีความรู้สึกว่าเอาละ หนึ่งอย่าคิดว่าลูกเนี่ยหนีเอาตัวรอดไป ลำพังคนเดียวในญี่ปุ่นนะคะ พ่อแม่เนี่ยไม่ให้คิดมากแล้วก็บอกว่า โอเคมีประโยคที่เรารู้สึกสะอึกนะพ่อหรือว่าครูเรียงเนี่ยบอกกับกิมลังว่า เขมรไม่มีอนาคตแล้วครอบครัวของเราอาจจะไม่มีใครรอดชีวิตเหลืออยู่เลย พ่อจึงอยากให้ลูกมีชีวิตอยู่ต่อไปนานๆอยากให้เลือดเนื้อเชื้อไขของพ่อมีชีวิตเหลืออยู่สักคนหนึ่งในโลกใบนี้แรงมากทุกท่าน นึกสภาพว่าชะตาชีวิตเราเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนแล้วพ่อเราก็พูดอย่างนี้เหมือนเป็นการหนึ่งสั่งเสียไปด้วยในตัวนะคะ พ่อก็ต้องพูดตามตรงว่า เหมือนกับไม่มีอะไรจะเสียละนะคะ ทำไงก็ได้ ในความลำบากเนี้ยอย่างน้อยลูกหนึ่งคนรอดครอบครัวไม่รอดมันก็ยังในความรู้สึกเขาแบบพอแล้วนะคะ เรื่องราวก็จะเล่าว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ยกิมลังเนี่ยหนีไปได้อย่างไรนะคะแล้วก็เล่าถึงเรื่องราวของพี่น้องของเธอนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าตอนที่เธอหนีเนี่ยไปคนเดียวเนาะแล้วมันก็ไม่มีใครที่จะ รับผิดชอบชีวิตของเธอ แต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยเธอก็เหมือนเอาง่ายๆต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองแล้วสภาพของการที่ หลีกลี้ภัยไปในช่วงสงครามเนี่ยกลายเป็นสิ่งหนึ่งนะทำให้เธอเนี่ยไม่ไว้ใจใคร บางทีหนีไปเนี่ยมันมีคนไปด้วยนะไปกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแต่ว่าไม่ได้รู้จักมักจีอะไรขนาดนั้นนะ มันก็ไม่มีใครที่จะไปรับผิดชอบชีวิตใครทั้งนั้นและทำให้สิ่งหนึ่งเนาะเจียกิมลังก็ไม่ไว้ใจใคร เวลาเจอผู้ชายนะแม้กระทั่งเจอเจ้าหน้าที่สถานทูตก็ไม่ไว้ใจซึ่งเราว่าอันนี้มันเป็นลักษณะหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึก ตลอดเวลาเนาะในช่วงห้วงเวลาแห่งสงครามห้วงเวลาแห่งความยากลำบากเราเจอคนกัมพูชากันเองนะคะนี่คือในเรื่องมันเล่าให้ฟังนะว่า ปล้นกันเอง คือไม่รู้เลยว่าใครเป็นใครเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับไว้ใจใครไม่ได้จริงๆอ่ะซึ่งมันเป็นสภาพสำหรับเรานะที่น่าเศร้ามากนะคะ ในหนังสือเขาก็จะเล่าถึงผู้ร่วมทางนะคะเอาจริงๆแล้วเจียกิมลังแอบหลอกคนอื่นพูดแล้วก็แบบแอบเศร้านิดนึงหลอกคนอื่นจ้าว่าแบบ เหมือนกับคนที่จะข้ามไปฝั่งชายแดนไทยเนี่ยหลายคนอาจจะแบบเพียงแค่ไปซื้อของที่จำเป็นหรือมีญาติที่แบบป่วยหนักอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็แบบไปซื้อยาทางฝั่งไทย เจียกิมลังเองก็แบบเหมือนหลอกคนคนนี้เหมือนกันว่าฉันไปแล้วเดี๋ยวจะกลับเข้ามาแต่จริงๆแล้วเธอเนี่ยจะมีจุดมุ่งหมายปลายทางไปยังประเทศญี่ปุ่น ต้องบอกว่าในขณะเส้นทางที่หนีไปเนี่ยมันก็มีกับระเบิดนะจำนวนหลากหลายนะคะแล้วก็พอไปถึง ชายแดนนะไทยกัมพูชาเนี่ย ก็จะมีค่ายผู้อพยพนะคะหรือว่าค่ายผู้ลี้ภัย ซึ่งมีชื่อค่ายด้วยนะเหมือนเจมส์บอนด์เลยนะคะค่าย007ซึ่งแบบเจียกิมลังก็บอกคนตั้งชื่อค่ายนี่ก็คงจะแบบมีความตลกอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งพอไป เรื่องราวทั้งหมดในหนังสือเนี่ยนะเดี๋ยวจริงๆต้องบอกว่าสปอยค่อนข้างน้อยนะอยากให้ท่านเก็บไปอ่านเรื่องราวเองมันไม่หนามากประเด็นที่1และอ่านแป๊บเดียวจบแต่มันทำให้เห็นว่า1นะนอกจากความไม่ไว้ใจกันและกันสิ่งที่สำคัญที่สุดในบรรดาชีวิตที่เรายากลำบากจริงๆเนี่ยก็คือครอบครัวนะอีกประการนึงถึงเวลาครอบครัวเนี่ยจะต้องช่วยเหลือกันในยามสงครามคนนั้นเก่งด้านนี้ให้ไปทำมันนั้นคนนี้หาอาหารไปค่ะคนนั้นป่วยคนนี้มีหน้าที่ต้องดูแลคนนั้นอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเขาบอกว่าครอบครัวของครูเรียงเนี่ยจริงๆครูเรียงนี่เป็นคนที่เก่งมากนอกจากเรื่องการที่จะแบบ สร้างรายได้ในระหว่างที่เกิดสงครามซึ่งเจียกิมลังก็แบบใครกับไม่รู้เหมือนกันว่าพ่อนี่มีทรัพย์สมบัติมากขนาดไหนแล้วแบบโอ้โหแต่รู้ว่าพ่อเป็นคนเก่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาบอกในขณะที่ครอบครัวอื่นเนี่ยเสียชีวิตบ้างอะไรนะ แต่ว่า กลายว่าครอบครัวครูเรียงรอดชีวิตหมดอันนี้สปอยไว้ก่อนเลยนะคะ แต่ต้องเล่าว่ามันมีความยากลำบาก แล้วก็ความเป็นคนดีนะของครูเรียงเนี่ยก็คือเป็นห่วงนะสตรีชาวญี่ปุ่นของเราจาก4 ปีนรกในเขมรเนี่ย เดินทางแบบเหมือนกับเสี่ยงตายเนี่ยมาหาคุณพี่ญี่ปุ่นท่านนี้นะแล้วก็เพื่อที่จะมาส่งข่าว ทั้งที่ตัวเองเนี่ยจริงๆตอนแรกเนี่ยเกือบจะรอดพ้นแหละนะแต่ถูกเหมือนกับ ผลักกลับเข้ามายังกัมพูชาอีกครั้ง และการเดินทางกลับเข้ามายังกัมพูชาเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานเพราะว่ามันมีกับระเบิดซ่อนอยู่คนเราเนี่ยเหมือนเราเกือบจะพ้นน้ำและถูกผลักต้อนเข้ามาใหม่ แล้วมันก็มีภาพที่เจกิมลังเล่าว่ากลับไปดูบ้านตัวเองก็โหรู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ย ทหารเนี่ยก็แบบไล่เหมือนเผาไล่ที่มาเรื่อยๆเนาะทำให้แบบบ้านไม่เหลืออะไรเลยหรือว่าแม้กระทั่งการเหลืออยู่ของบ้านเนี่ยก็ถูกคนแบบเหมือนถอดชิ้นส่วนของบ้านไปทำไปแปะนู่นแปะนี่อะไรเงี้ยซึ่งมันทำให้เกิดความโกรธนะว่าเหมือนเรากลับบ้านเราก็ไม่ได้แล้วอะหนทางเดียวแล้วคิดดูสิพ่อแม่แบบไหนที่จะบอกเราว่าเฮ้ยประเทศเราไม่มีอนาคตแล้วหนีไปเลยนะคะ เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากๆที่คนคนหนึ่งจะต้องเผชิญรวมทั้งครอบครัวทั้งครอบครัวของเธอด้วยรวมทั้งประชากรชาวกัมพูชาที่เผชิญชะตากรรมแบบนั้นที่ถูกไล่ออกจากบ้านเดินทางไปไหนไม่รู้ไปอยู่กับคอมมูนนะแล้วก็มีชีวิตที่ยากลำบาก เอาแหละคุณจะสามารถพบได้เช่นเดียวกันนะต้องบอกว่าเป็นภาคต่อจาก4ปีนรกในเขมรเราก็ขอฝากท่านไว้ในอ้อมใจจริงๆกับอีกหนึ่งเล่มนะคะนั่นก็คือเรื่องราวที่มีชื่อว่าหนีไฟนรกสำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ